สวัสดีครับถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ากูก็คิดไม่ออกเลยเนี่ยกูจะทำอะไรแนวไหนเนี่ย ครับวันนี้เราจะมา
วันนี้ก็ รีวิวครับผมรีวิว แซด เอ็กซ์ หก
จากสำนัก บี เอส เค
SBK
อ๋อเหรอ
Later.
อืมพูดให้ถอก
ถูกถูกถูก
อ๋อ <laughs>
ผมจะให้ให้คนเข้ามาด่าเยอะๆ <laughs> ครับแล้ว
มาครับมารีวิว
ครับแล้วนำเลยครับ
นำไปไหนอะ อาบอบนวดอะไรอย่างงี้ของพี่เจเนี่ยเหรอ
ไอ้เหี้ยนึกไม่ทันว่ะ เอออาบอบนวดอะไรเงี้ย
เฮ้ยพี่เจไปบ่อยทำไมพี่ต้องให้ผมนะเรื่องพวกนี้พี่เจก็รู้ดี
เอออ่ะมึงมึง
เอาเข้ารถ
<laughs> สาวมึงไปถามตีอ่ะ
ว่าเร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 าไม่ได้รีวิวรถด้วยกันนาน <laughs> เอาโหดแม่มึงตกใจหมด
เออเราไม่ได้รีวิวรถด้วยกันนาน เอา อะไรวะ อ่าโอเคโอเคมาเริ่มเริ่มกันเลยเริ่มกันเลย
เอาเริ่มเริ่มต้นน่าจะเป็นชิวหน้าครับพี่เจ
ชิว ชิวเป็น เป็นเป็นเป็นงานสติกเกอร์
แล้วก็เป็นสีดำ smoke นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับดำสโมก
smoke วีได้วีเดย์อืมอืมอืม
อ่า อ่าแล้วก็นี่อันนี้เขาเรียกอะไร ram air นะ
เรียมแอร์ใช่ไหมพี่ผมผมไม่รู้
ครอบครอบ จะพูดอะไรเดี๋ยวมันเขาเรียกคล้ายๆครอบมั่วๆไปแล้วกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครอบ
ครอบ ram air มั้ง
เออหน้าครอบ ram air
อ่าพูด ผมไม่รู้นะพูดง่ายๆแล้วครอบ ram air
คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วกัน <laughs> ทำคลิปคลิปเดียวเนี่ยคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วกันโอเคอันนี้ก็
ใช่
คามุย
อะไรเอาวับวับแล้วเหรอ
ใช่ไหม คามุยหรือคามิก
เฮ้ยพี่ผมตกอังกฤษ
คามุยของคามุยครับเราเล่นเราเล่นของคาคามิก ใช่วะคามิกแหละเออนั่นนี่น็อต
เหรอ น็อตไทเทครับผม
น็อต น็อตไว้รุ่นตลาดล่าง
เฮ้ย
เฮ้ยมันจริงโอเคนี่ก็กันสะบัด
เอ้ยอันนี้อันนี้เดิมไหมพี่เจไม่ไม่เดิมเนาะอันนี้ของของแต่งเนาะ
อาร์จีบี อาร์ จี บีไม่เดิมไม่เดิมอันนี้อันนี้ซื้อซื้อซื้อมาใส่เหมือนกัน
มันเป็นครอบเหรอ
อืม
อันนี้เป็นตัวครอบ
เหยียดได้ไหมเหยียดได้ไหม เฮ้ย
ติดเลททำไงเราโธ
เนี่ย เออเอ่ อตีมือตีมือ อืม
Uh.
โอเคโอเคนี่นี่ก็เป็นครอบถังนะครับครอบถังเป็น
เฮ้ยยังพี่เลยกันสะบัด
อ่ะต้องพูด
มันไล่ไล่ไล่มาไล่มา
ต้องพูดนี่มันไหม อ่าต้องต้องกันสะบัดนี่ดียังไงครับ
กันสะบัดนี่ดียังไงครับก็จะดีแบบ
<laughs> ถามกูเลย
ก็จะดีไม่ไม่ผมทวนคำถามคำถามก็จะดียังไงเออไม่สะบัดไงเพราะมันกันสะบัดก็ไม่สะบัด
อ่าโอเค เออเออแต่มึงเคยแล้วมึงใส่แล้วถ้าเกิดมึงสะบัดขึ้นมาทำไง
อย่าคิดเยอะ ฮะ ก็สะบัดก็สะบัดไง
<laughs>
พี่สงสัยอะไรเยอะแยะ
อ่าอ่า
เออถ้าใส่แล้วมันสะบัดสะบัดก็สะบัดไงพี่
อ่า
ใช่กันสะบัดไว้ทำไมก็กันสะบัดไงพี่
อ่า อ่า อืม
<laughs>
อันนี้ขาจับเลยนะขาจับก็หลายบาทอยู่
อืม
นี่ของ อาร์ ซี บีนะพี่เขาบอกว่าใช้ใช้ดี
เห็นเขาจะเรียกบอกว่าขาจับนี่จะชอบแพงกว่ากันสะบัดอีก
ใช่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 แพงสามพันกว่า
เนาะพี่เนาะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันมันทำยากเหรอหรือน่าจะใช่เนาะ
อันนี้ก็ มันเป็นงาน ซี เอ็น ซี <laughs> มีมาเข้ากล้องด้วย นี่ อันนี้ก็สติกเกอร์ตกแต่งนะครับ อันนี้ก็เป็นครอบถัง
ครอบถัง
แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย
นี่มันครอบครอบหมดนี่เลยเนาะพี่
ใช่ครอบตรงนี้ แต่จะเป็นถ้าเป็นถังถังถังโหนก ถังโหนกน่าจะสวยเนาะ
ใช่ครับ
รีวิวล่าสุดนะ ของพี่อู๋เป็นถังโหนก สวยมาก ไปจัดได้ไปจัดได้ โอเค ไปต่อไป
อันนี้ก็เป็นการลอยฝาถังน้ำมันพูดไปแล้วเนาะ
นี่ เออพูดไปแล้ว พูดไปแล้วอันนี้
อันนี้ก็เป็นข้อเบาะ
มดตูด
ตูดมด
พาม <laughs> เล่นมุกคนแบบ
พี่ วันวันวันนี้พี่พาผมมาเล่นมุก
มุกมุกมันอ่อน มุกมันอ่อนมากเลยเราเล่นกันสองคน
พี่พี่พาผมมาเล่นมุกโคต
เออ มุกมุกเราเราสองคนอ่อนมาก
รอ่อนมากเลย ไม่ไม่คือเราไม่ได้ออกขี่รถตั้งแต่วันกลับมาจากวังน้ำเขียวที่ทุกคนดูนะก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
อืมอืม อืม อืมนั่นแหละ
ตั้งแต่มาเจอกันอีกทีเพราะว่าพี่เจคือ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ต้องยาวพอแล้ว
พี่เจ อย่างนั้นนะเดี๋ยวไม่ค่อยได้ขี่รถกับผมแล้วแหละไม่ค่อยเห็นพี่เจทำคลิปละ
เย่เย่ <laughs> เฮ้ยเราผ่านข้างล่างมา
ข้างล่างนะครับ
ตรงไม่มีแล้วใช่ไหมมีไม่มีเนาะ
ไม่มีพี่
โอเค
ก้มลงก้มลงก้มลง
โอเคไม่มีไม่มี
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกกันแข้งเหรอพี่
yes จี บี Racing
ของ ซีบี Racing นะเอ้ย จี บี จีจี
จี บีจี บี มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม นะครับสามารถใช้ลงแข่งได้นะครับ เอฟ ไอ เอ็ม คือมาตรฐานในการแข่งนะครับผม
อ๋อนี่
ขอแนบสาระนิดนึง
อันนี้คือมาตรฐานนี่นะพี่
ใช่ครับมาตรฐาน
ปกติมันกี่บาทเนี่ยพวกเนี้ย
เห็นของ อาร์ หก กับ แซด หก อยู่ประมาณ สี่ถึงหกพัน
ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ
ครอบสองข้างเลย
อ๋อสองข้างคือได้มาหมด
น่าจะ น่าจะครอบสองข้างถ้าจะไม่ผิด
โอ้อันละหกพันก็จุกอยู่นะ
หกหกพันห้าประมาณนั้นใช่
อันละหกพันก็จุกอยู่
ใช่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 
อันนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์โยงนะครับ
เกียร์หยงอันนี้ทำเกียร์ reverse นะนะ
รีเวอร์เขาเรียก
ตบตบตบขึ้นเป็นเกียร์หนึ่งที่เหลือลงหมดเลย
เขาเรียกว่าเกียร์กลับนะฮะภาษาบ้านๆ
yes yes yes
เอาให้ทุกคนเข้าใจ
yes เอากูว่าวันนี้ถ้าเกิดกูได้ขับรถแกน่าจะหลงยาวเลยแหละ
พี่เอางี้ก็พออย่าออกเกียร์หนึ่งแล้วเตะเป็นเกียร์ว่าง
กูจะเตะเป็นเกียร์กูกูจะออกสองแทนด้วยต่อไป อันนี้ก็จะเป็น
ท่อ
ท่อ Akrapovic
คาร์บวิก
เออเป็น
ปลายบองคาราม limited edition
เป็น เป็นเป็นใส่วายไปแล้วสับตบสับตบเลยแบบเสียงตบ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 เลยใช่ไหม
วันนี้อกแต่งป่ะพี่
ออกออกแต่งครับออกแต่ง
อืม
น่าจะใช่นะนี่ SBK เอส เค บี Superbike Kit
เค เอฟ ซี Superbike เออ
เออ
SBK นะพี่เอส
เอาถูกถูกละเดี๋ยวเพื่อเขาเป็น
บีเคนะ เดี๋ยวเจ้าของร้านเขามาด่า
เดี๋ยวกูไปจูนเขาเดี๋ยวเขาจะว่านี่มันเป็นอกแต่งนะครับผม
อกสนามแล้วพี่เนาะ ใช่ไหม
น่าจะอกไก่นะ
เอาเหรอโอไก่
อืมน่าจะอกไก่
โอ้มันโอ้ไหม้หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่อร่อยนะกินได้นะ
อืม อ๋อพี่พี่กินเลยพี่กินเลยผมไม่เอา สบายปากลำบากตูดพี่
โอเคนี่ก็เป็นครอบครอบครอบ
กัน
ข้างท่อ
กันกันดาด
จะพูดกันดาดก็ได้นะ
กัน ผมพูดเอาภาษาบ้านๆนะผมพูดว่ากันเท้ามัน
เท้าโดนเออเพราะรองเท้าเราอาจจะหายไป
ท่อดาดเออโดนท่อดาดอะ ไม่ขามากกว่า
อืมก็ใช่แหละอืม
อันนี้ก็เป็นสปูน
สปูน
อันนี้น่าจะเป็นการล้ม
สปังอันนี้อาจจะเป็นสปังอันนี้สปูน
อ้าว อ๋อสปูนสปัง
เออ
สปะสปิน
ของของแม็กติก
สปินเล่ปูตูตู
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ปิ๊บ อ้าว
เออนี่นี่นี่อันนี้เป็น ขอขอพูดเรื่องยางหน่อย
อ่า
นี่คือยางของ Bridgestone นะครับเป็นยางตัวก่อนของผมเอ้ยตัวหลังของพี่
อ่า อ่า
เป็นเออเดี๋ยวมันย้อนแสงมันเป็น Bridgestone เอส ยี่สิบสอง
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องท้ายมันปัดบ่อยมากซึ่ง อาร์ หก ผมก็เป็น เป็นเฉพาะยางไม่ร้อนนะแต่จะขี่นานๆก็อันนี้ผมผมอาจจะพูดเรื่องพวกพวกเอ่อ
อ่า
รวมยางด้วยอาจจะมีผล
อืม
อืม yes โอเค
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
เออกูกูกูก็พูดไปงั้นแหละ
ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> โอเคครับนี่เป็นเกียร์ reverse นะครับ ตบขึ้นปุ๊บแล้วก็ตบลงตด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 
ตดตดโอ้ตดขี้อย่างงี้ไปขี้ครับตดงี้แล้ว
เออน่าจะขี้เลย นว่าจะถอดเกียร์โยงออก
ครับ
<laughs> อ่าโอเค
จางเฉยเลย
มุก
จางเฉยเลยเรา
กูนั่งได้แค่กูเหนื่อย โอเคอันนี้ก็กันแข้งเหมือนกัน
อันแข็ง
กันแข้ง จี บี Racing
ไอ้ที่แข็งนี่มันไม่ใช่ของเหลวใช่ไหม
นะ แข้งเออ ของแข็ง
แข็ง
เย่
แข็ง
โอ้
ภาษาอีสานเรียกอะไร
กูนึกมุกไม่ทันกับมึง
ภาษาอีสานเรียกอะไร
เอ่อของแข็ง
คองแข้ง
เย่
แล้วถ้าภาษาลาว
เอ่อของแข็ง
แล้วถ้าภาษาใต้ คองแข้งพี่บ้าว
ของแข็งพี่บ่าว เป็นการรีวิวที่กูปวดสมองที่สุดในโลกเลยเว้ยไปไปไปขอไปขอไปขอกุญแจมา
โอ้ยผมก็ปวดพี่ผม ผมผมก็ปวดพี่
ขอไปขอกุญแจมาเปิดเสียงท่อ
ปวดขาหมดละ
ไปมึง
ไม่พี่ต้องเจ้าของรถ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถ
ไม่พี่ต้องเดินไปกับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมีการลองขี่ด้วยโอเค
ตัด
ฟังเสียงท่อนะครับผมฟังเสียงท่อ
โอ้พี่โคตรดัง อันนี้เป็นหน้าปัดหน้าไม้หน้าไม้
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าลืมดูหน้าปัด นี่ครับวิ่งไป
อันนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์เนาะพี่เนาะ
yes อันนี้สี่พันกว่าโลอยู่เลยเหรอ
รอบ รอบรอบเครื่อง
อ่าฮะ
อันนี้น่าจะเป็นโหมดป่ะพี่ผมจำไม่ผิดโหมด
อืมโหมดโหมดโหมด full traction หนึ่ง
traction
ถ้าปิดก็น่าจะลอยอ่ะดูแล้วพี่แกบอก
อ๋อล้อลอย
เออล้อลอย หน้าลอยไหมล่ะ อ่าสตาร์ทสตาร์ท สตาร์ทเลยเอาละเอาเถอะ
เอายังเอาแล้วนะ เอายัง
เอาเถอะ เสียงนุ่มดีเนาะ เสียงเสียงค่อนข้างจะนุ่ม
เสียงท่อพี่ไม่ใช่เสียง
เออเสียงท่อไม่ใช่เสียงนุ่ม โอเค พอละ มันคนเยอะเกรงใจเขาเบิ้ล
นี่ครับ
มลพิษเสียง
ตอนนี้ก็รีวิวคร่าวๆครับ
ก็รีวิว
เท่านี้นะพี่
ใช่เท่านี้พอ
เดี๋ยวให้พี่เจไปพูดถึงเรื่อง
ไปว่าเกียร์ โอเคโอเค
ถ้าพี่เจถ้าพี่ว่าวเกียร์พี่ห้ามตัดออกเด็ดขาดนะ
เออได้ได้ได้
มันมันต้องเกิดแจ้งเกิด
ได้ได้แล้วแจ้งเกิดว่าว ZX หก
โอเคไป
The next day.
โอเค อยู่บนรถพี่เลย ก็กลับสวัสดีคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาลอง ZX หกนะครับ เป็น รถที่จูนจาก SBK นะครับผมอันนี้ผมใช้ GoPro สี่นะเพราะว่า GoPro เจ็ดไม่มีไมค์ต่อก็กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยแต่ได้อารมณ์ดิบดีจูนจาก SBK นะครับ จูนมาแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าเป็นยังไงกับรถจูนมาแล้วเพราะว่าผมก็ไม่เคยขี่รถจูนมาขอบคุณครับ ผมไม่เคยขี่รถจูนมาเลยจริงๆ ครับ หวาดเสียวเหมือนกันพี่เผื่อมันเด้งๆใช่
ตึงเลยนะ เวลาขี่ก็มั่นใจพอวันนั้นถอดอ่ะไม่มั่นใจมันเบา
ผมจะออกเกียร์ถูกไหมเนี่ย <laughs> เป็นเกียร์ reverse ด้วย <laughs> โห โอเค <laughs> อ่า โหยไม่ชินเลยเว้ย โห วิแต่ผมว่ามันขี่สนุกขึ้นน่ะหลังจากที่ได้เคยขี่รถพี่อู๋ไปนะ แต่คลัตช์มันรู้สึกว่ามันมันสูงมันมันไกลไปว่ะ โอ้ยมันขี่สนุกขึ้น โอ้โห บอกได้เลยว่ามันขี่นิ่งขึ้นนิ่มขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นดีทุกอย่างเลยอ่ะมันมันผมว่ามันจูนแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะ มันดู smooth ดูอะไรขึ้นแบบเยอะเลยอ่ะ ขอขี่ไกลหน่อยแล้วกันไม่ได้ลอง ZX หกนานละ ขออนุญาตพี่เอ่อพี่พัฒน์แล้วเรียบร้อยนะครับ คือผมไม่เคยไปขอใครขี่มั่วๆนะต้องขออนุญาตก่อนนะครับผม ถ้าเขาไม่อนุญาตผมก็ไม่ขี่แค่นั้นเอง ผมเป็นคนที่ไม่ได้รีวิวรถแล้วจะต้องขี่นะครับผมเออขอพูดไว้ตรงนี้เลย คือแจ่มว่ะไอ้เหี้ยไม่เคยขี่รถจูน แล้วเกียร์แกเป็นเกียร์ reverse ด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไร ขี่ยากหน่อยนิดนึง รองเท้าผมค่อนข้างที่จะติดอันนี้นิดนึงนะครับผม โหขับยากมาก ไม่ใช่รถเราต้องระวังหน่อย โอ้โห สนุกจัด ผมบอกเลยนะว่า ใครที่คิดจะจูนไม่ได้เอา top speed นะ จูนเอาขี่มันเนี่ย เอาขี่มันทั้งต้นทั้งปลายเนี่ย ผมว่าโอเคเลย เกียร์แกเป็นเกียร์ reverse ด้วยไง ผมไม่ชิน โชว์สันหลังขาวๆของผมหน่อย เอาว่ะ ขี่มันว่ะ นี่ผมพูดจริงๆนะเนี่ย โหยมันจัดเลย เกียร์โยงดูสปอร์ตขึ้นเยอะ เอาไหมพี่คนนี้ก็ใส่เกียร์ถอยหลังอ่ะ โห ผมบอกนะ แซด หกแม่งโคตรแจ่ม ไม่รู้ว่าพี่แกไปจูนมาแล้วแกทำไม่ดีหรือยังนะ ทำปรับโช้คปรับอะไรยัง เพราะว่าอันนี้ผมขี่ พอหอมปากหอมคอนะ เออ เลยพูดลืมพูดถึงเรื่องยางด้วยยางตัวหลังผมอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน โอ้โห แต่แม่งดึงดีใช่ไหม ดึงมากอ่ะ พลิกซ้ายพลิกขวาหน่อย โอ้โห คือดีว่ะ คือสุดยอดอ่ะ โอ้โห โอ้โห ลองคิดดูถ้าเกิด ช่วงนี้มันมีการขิงกันเกิดขึ้นระหว่าง แซด หก กับ อาร์ หก แต่ผมบอกเลยว่าถ้าทดสเตอร์นี่น่าจะขี่ลากได้ไกลกว่านี้ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็สนุกแล้วนะ ไม่จำเป็นนะที่จะต้องแม่งแบบ ขนาดนั้นน่ะ โอ้โห เกียร์สองแล้วเนี่ยเฮีย ลองเฮียเลย โห ผมว่ารถมันจะเทือนน้อยกว่า อาร์ หก อีกนะ อันนี้คือได้ลองขี่ไกลสุดๆของผมแล้วเนี่ย มันมันดูโอเคกว่า โอ้โหเฮีย What the fuck โอ้โห เจ็ดเค เจ็ดเคเปิดวาร์ป โอ้โหเปิดวาร์ปไปเฮีย หลังจากผมดูคลิปนี้ผมอาจจะเก็บตังค์ไปจูน SBK ก็ได้นะภายในตอนประมาณหมื่นกว่าโล นี่รถพี่แกยังไม่ถึงห้าพันโลเลยเนี่ย ผมว่ามันถ้าให้พูดถึงถ้าให้ขี่สนามผมว่าขี่ได้อยู่นะ ขี่ได้ดีด้วย โอ้โห เฮีย บอกเลยว่าร้องเฮียเลยโคตรแรง ไอ้สัส บอกตรงๆนะมันแรงเฮี้ยๆเลย อ่า ต้องโค้งดีๆหน่อยรถเขาไม่ใช่รถเรา ผมไม่ชินวงวงโค้งด้วย <coughs> เสียงท่อนุ่มมากเลยอ่ะ โหค่อนข้างโค้งยากเลยโอเคพอได้อยู่ แต่แม่งเบรกอะแบบ ผมว่าแฮนด์มันดูเบรกง่ายดีนะ อาร์ หก นี่จะต้องโค้งต้องแบบว่า พูดไงเดียมันมันเบรกนิ้วมันไม่ค่อยถึงอ่ะ เบรกแล้วนิ้วมันไม่ค่อยถึงมือผมเท่าไหร่ เออตามนั้นแหละ แรงทุกเกียร์บอกเลยว่าแรงเกือบทุกเกียร์พูดผิด <laughs> ผมไม่ได้ดูความเร็วนะว่าว่ามันขี่แล้วความเร็วมัน มาเท่าไหร่แต่ก็ยืนพื้นร้อยยี่ร้อยห้าเนี่ยสบายเลยแหละ ถ้าไม่ได้ขี่กับตัวพันนะที่จะต้องเค้นรอบสูงๆตลอดเวลา ผมบอกเลยว่ามันขี่สนุก โอ้โหแบบ อือหืออยากจูน SBK ขึ้นมาเลยอยากรู้ feeling มันจะเป็นยังไง ของ ของ อาร์ หก นะแต่ของ ZX หก นี่พอรู้แล้วว่า feel จับ feel พอจับ feel ได้อยู่ นี่รอบมันยังแค่หกพันกว่าแล้วนะอารมณ์แม่งแดกน้ำมันเหมือน R อาร์ หก เลยนะผมว่า แต่ผมขออนุญาตขี่เร็ววันหนึ่ง คือผมอยากรู้ performance ของเอ่อเจ้ารถ ZX หก เนี่ยที่จูนมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เลยขอขี่เร็วนิดนึง ขออนุญาตพี่เจ้าของรถแล้วนะครับ พอมีประสบการณ์ขี่มาบ้างแหละถึงกล้าขี่รถคนอื่นนะ ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่ไม่กล้าขี่รถคนอื่นเลยนะเพราะว่ากลัวกลัวหลายๆอย่าง เราไม่ชินรถด้วย นี่อารมณ์ feel มันยังผมว่า ผมไม่รู้ว่าผมชิน อาร์ หก ไปแล้วอ่ะ โดยรวมผมว่าขี่ดีอ่ะ โหเออมาเลยแต่แต่ท่อนุ่มมากเลย โหมันจัด ผมบอกแล้วแม่งโคตรได้ feel อ่ะ เชี่ย หลงเกียร์อีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ